นะมีน้ำหนัก
ไปนู่นเลย สวยครับพี่ออส วิ่งอีกบ้า
นะมือ มืออย่าหดนะ
พี่อ้อยซ้ายข้างหน้าหน่อย
สวยปจร สวยพี่เล็ก เฮ้ย
ตันเปล่า
สั้นชัวร์
เพที่เพที่
โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยคนนี้คนนี้พัดดีเว้ย
โอ้ยพี่เล็ก
สวยครับ
ทุย
โอ้ย
เอาละวะต้องมีวันของเราสักวันปะ
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วระยะธงเลยเนี่ย อ่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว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 
โอ้โห
เฮ้ย
รีเวิร์ดแล้วเว้ย
สวย
โอ้ย
พา
double
พอตกน้ำ
มันลงเยอะนะแต่แต่ก็ต้องการลงเยอะนะ
โอเค
เคลียร์
ตกอีกอะแรง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่คนนี้ เฮ้ย
ไอ้กูโอกี้
โบกี้ไป
โอ้พี่จอยหมดแรงก่อน เซเว่น
เซเว่น
ลงไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เขามาเขามาเขามา
ดูแคดดี้ดูแคดดี้
เทอร์โบด้วยป่ะลูก
เทอร์โบด้วย
โอ้โห ตายเลย ตายยกกวน
ว่าจะให้ก็กระไรอยู่
ตายตายตาย
ไปไป